สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ข่าวดีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีนะครับตกลงค่าตัวเมสันเมาท์กันได้แล้วอยู่ที่ราคา 2,687 ล้านบาท ความเคลื่อนไหวนะครับและข่าวดีของแฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในการเสริมทัพล่าสุดรายงานจากดิมเลอร์รายงานมาว่าแมนยูและเชลซีได้ตกลงค่าตัวของเมสันเมาท์กันได้ลงตัวแล้วนะครับ ราคาที่เกือบ60ล้านปอนด์ราว 2,687 ล้านบาทในการย้ายทีมครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นการจบสิ้นมหากาพย์สักทีโดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูต้องการปิดดีลนี้ให้เดินเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้เมสันเมาท์มาร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่นกับทีมในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ โดยเดลี่สตาร์นะครับรายงานว่าเมสันเมาท์จะเซ็นสัญญายาวถึง5ปีกับแมนยูโดยรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 8.95 ล้านบาท ส่วน Transfer.com ก็รายงานมาว่าเมสันเมาท์จะเป็นนักเตะใหม่ของทีมปีศาจแดงในวันที่1กรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ ขณะที่ข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับโอ้โหก็คือ The West Ham Way นะครับซึ่งเป็นสื่อ ของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองรายงานมาว่าดีแคนไรท์มิดฟิลด์กัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดสนใจอยากที่จะย้ายมาเล่นกับเมสันเมาท์ที่แมนยูถึงแม้จะมีทีมอื่นสนใจอยากจะได้ตัวเขาก็ตามนะครับโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะฮะท่านผู้ชมรอชูเสื้อและปิดดีลได้เลยนะครับสำหรับเมสันเมาท์นะฮะนี่คือข่าวดีนะฮะ แมนยูกลุ้มใจไม่มีใครมาซื้อดอนนี่ฟันเดเบกเอาไปเสนอขายให้ทีมไหนก็โดนปฏิเสธ ถึงข่าวแมนยูหนักใจบ้างนะครับดอนนี่ฟันเดเบกขายไม่ออกเลยแต่ยังมีสัญญาผูกมัดกับแมนยู ปีศาจแดงตัวเป็นข่าวว่าเอาดอนนี่ฟันเดเบกไปเสนอขายกับโรม่าแต่โดนปฏิเสธจึงต้องทำให้ไปเร่ขายกับทีมอื่นต่อไป วันที่ 23 มิถุนายนนะครับสื่อต่างประเทศรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำการเสนอขายดอนนี่ฟันเดเบกกองกลางจอมอาภัพให้กับโรม่าหลังหมดอนาคตกับทีมไปแสดงไปแล้วกองกลางชาวฮอลแลนด์ครับย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม มาสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2020 แต่แค่ 3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูได้เลยทำให้ปีศาจแดงพร้อมขายเขาออกจากทีมในช่วงเสริมนี้แต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวเลยนะฮะโดยล่าสุดมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ทนข้อเสนอของทีมไหนแล้วและเป็นฝ่ายเสนอขายโดนี่ฟันเบกให้กับโรม่าทีมในศึกกัลโชเซียอิตาลีโดยทางด้านสกายสปอร์ตอิตาเลียนสื่อชื่อดังของเมืองอิตาลีเปิดเผยว่าปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอไปยังโรม่าเพื่อเสนอขายโดนี่ฟันเบกในราคาสุดถูกโดยมีการคาดการณ์ว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่เพียงแค่8ล้านยูโรเท่านั้นอย่างไรก็ตามดอนนี่ฟันเบกก็ยังไม่ใช่นักเตะที่ในความต้องการของโชเซ่มูรินโญ่เทรนเนอร์ของโรม่าและอาจจะบอกปัดข้อเสนอนั้นไปซะของแมนยูทิ้งไปนะครับซึ่งหากโรม่าไม่เอาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะไปเร่ขายดอนนี่ฟันเบกกับทีมอื่นอีกต่อไปซึ่งก็มีหลายทีมในลีกเยอรมันรวมไปถึงทีมเก่าของเขาอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะฮะโอ้โห เอาจริงโรมาโน่เปิดเผยเอเย่นโอนาน่าคุยกับแมนยูแล้ว คุยกันแล้วฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังระบุอัลเบิร์ต โบติเนสในหน้าของอังเดรโอนาน่าได้มีการเจรจาโดยตรงกับทางแมนยูท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของดาบิด เดกีอา อัลเบิร์ต โบติเนสนะครับเอเย่นส่วนตัวของอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานมีการหารือกันโดยตรงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชาวอิตาเลียน โอนาน่ามีข่าวกับแมนยูอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากปีศาจแดงยังไม่สามารถหาข้อสรุปเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของดาบิด เกอาได้เลยทั้งที่มันจะหมดลงอย่างเป็นทางการในวันที่ 30 มิถุนายนนี้แล้วส่งผลให้แมนยูจำเป็นต้องพิจารณาเกี่ยวกับการเสริมทัพในตำแหน่งในด้านเผื่อว่าดาบิด เดกาจะบอกลาทีมไปแบบฟรีๆ โรมาโน่เสริมว่าอินเตอร์ไม่ขอปล่อยโอนาน่าถ้าไม่ได้ข้อเสนออย่างน้อย 50 ล้านยูโรประมาณ 1,900 ล้านบาท โดยต้องมีเงื่อนไขที่จะทำให้เขาได้รับเงินเพิ่มอีกด้วยอย่างเช่นเงื่อนไขพ่วงกับผลงานเป็นต้น ก็เรียกได้ว่าติดต่อแล้วนะครับแต่ยังไม่มีความคืบหน้า เตรียมพร้อมฤดูกาลใหม่กรีนวูดกลับมาซ้อมกับทีมแมนยูแล้วและโค้ชส่วนตัว แนวรุกดาวรุ่งปีศาจแดงกลับมาซ้อมกับโค้ชส่วนตัวเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่กับแมนยูแม้ว่าอนาคตกับทีมจะยังไม่แน่นอน เมสัน กรีนวูดแนวรุกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ด้วยกันจ้างโค้ชส่วนตัวมาช่วยฝึกซ้อมแม้ว่าอนาคตของเขากับทีมยังมีเครื่องหมายคำถามนะครับ กรีนวูดดาวเตะในวัย 22 ปีนะครับถูกปีศาจแดงระงับการซ้อมและการลงสนามโดยตนตั้งข้อหาพยายามข่มขืนและกักขังหน่วงเหนี่ยวแม้ว่าภายหลังเจ้าหน้าที่จะถอนฟ้องและพ้นผิดทุกอย่างข้อกล่าวหาแล้วแต่สโมสรยังคงโทษแบนนักเตะอยู่เพื่อรอการตัดสินนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับดาวโจนส์ที่ต้องเก็บเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ให้กับตัวเองแล้วนะครับด้วยการจ้างโค้ชส่วนตัวมาช่วยซ้อมที่ศูนย์ฝึกกีฬาสาธารณะซึ่งมีรายงานว่ามีทั้งการเรียกความฟิตรวมถึงการยิงประตูอีกด้วยทีนี้แมนยูนะครับยังอยู่ระหว่างการหารือภายในว่าจะให้กรีนวูดกลับมาอยู่ในทีมชุดใหญ่หรือไม่ในฤดูกาลหน้าซึ่งต้องพิจารณาว่าเขาจะทำให้สโมสรเสื่อมเสียชื่อเสียงและละเมิดสัญญาหรือไม่รวมทั้งฟังความคิดเห็นของเอริก เทนฮากประกอบกับการตัดสินใจนะฮะ อย่าเสียเวลารอแฮร์รี่เคนลีโอแน่แมนยูนะครับควัก150 ล้านปอนด์ดึงวิกเตอร์โอซิมเฮน แนซิลหัวหอกนาโปลีซะ ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตกองหลังระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงชี้หัวหอกของปีศาจแดงนะครับคนใหม่ว่าไปซื้อตัววิกเตอร์โอซิมเฮนมาร่วมทีมจะดีกว่าแม้จะต้องจ่ายหนักถึง150 ล้านปอนด์ราว 6,747 ล้านบาทก็ตามโดยมองว่าอย่าเสียเวลาเลยไปกับแฮร์รี่เคนดาวยิงท็อตแนมสเปอร์ซึ่งไม่มีความแน่นอนถึงอนาคต แฮร์รี่เคนตกอยู่ในเรดาร์เพราะเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์แต่ผมไม่รอนักเตะจนถึงเดือนกรกฎาคมเฟอร์ดินานด์ลงความคิดเห็น พวกเขาควร say no ซะ ผมจะหันไปหาตัววิกเตอร์โอซิมเฮนในทันที แม้ว่าเขาจะมีค่าตัวถึง 150 ล้านปอนด์ก็ตาม ลองดูตลาดดูสิ มีใครกันบ้างล่ะ ไม่มีใครครบเครื่องไปกว่าเขาอีกแล้ว ทางด้านฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กในวัย 20 ปี ซึ่งยิงให้กับต้นกัด 9 ประตูและ 4 แอสซิสต์จากเกมในลีก 31 นัดในซีซั่นก่อนเฟอร์ดินานด์ก็กล่าวว่าเขายังไม่พร้อมย้าย เขายังไม่ได้เล่นในเกมระดับท็อปอย่างต่อเนื่อง คุณจะซื้อเขาเพียงเพราะเขาฟอร์มที่ดีขึ้นในแค่ซีซั่นเดียวแต่นี่โอซิมเฮนซึ่งพานาโปลีคว้าแชมป์กัลโชเซียอิตาลีก่อนกระทุ้งประตูได้ทั้งหมด 26 ลูกจาก เกมลีก 32 นัดนะครับ โอ้โห ให้ไปซื้อโอซิมเฮนดีกว่านะครับ อย่าไปเอาเลยฮอยลุนและแฮร์รี่เคนนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 มิถุนายน